วิธีทำว่าวนกจากก้านมะพร้าวทำง่ายๆขึ้นดี ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมก้านมะพร้าวมา6ก้านนะครับผมให้เราเลาะใบออกแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมจำนวน6ก้าน ให้เราเลือกก้านมะพร้าวที่ใหญ่ๆแข็งๆหน่อยนะครับปีกว่าวเราจะได้ไม่อ่อนเกินไปครับผมให้เราเลาะออกในลักษณะนี้เลยนะครับผมปีกบนใช้2ก้าน ปีกล่างใช้2ก้าน ท้ายก็ใช้2ก้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาต่อกันให้ยาวนะครับผมแล้วก็ส่วนโครงว่าวนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับผมไม้ไผ่แค่อันเดียวเลยเป็นโครงว่าวนะครับวิธีทำว่าวนกจากก้านมะพร้าวพี่นนท์ก็เคยสอนไปแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้จะมาสอนครบทุกขั้นตอนเลยนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนทำนะครับผมติดกระดาษแล้วก็พร้อมเล่นเลยครับผมโอเค ขั้นตอนนี้ให้เราทำการเลาะใบมะพร้าวออกให้หมดทั้ง6ก้านครับ โอเคครับผมพอเราเลาะใบออกหมดแล้วนะครับจากนั้นให้เราเรียงนะครับผมปลายไว้ส่วนปลายนะครับหัวไว้ส่วนหัวจากนั้นเราก็มาสับส่วนหัวให้เท่ากันแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่แล้วก็ส่วนปลายแล้วก็สับออกด้วยนะครับสับไว้ยาวๆก่อนเลยนะครับนี่นะครับผมจำนวน6ก้านนะครับก้านมะพร้าวจำนวน6ก้านแบบนี้เลยนะครับส่วนโครงว่าวเราจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับผมใช้เป็นก้านมะพร้าวไม่ได้นะมันอ่อนเกินไปเราต้องใช้เป็นไม้ไผ่นะครับผมจะได้แข็งเวลาขึ้นมันจะได้พาตัวว่าวขึ้นไหวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีกรรไกรนะครับผมแล้วก็ก้านมะพร้าวที่เราเลาะใบออกหมดแล้วนะครับผม6ก้านนะครับนี่แล้วก็โครงว่าวนะครับผมโครงว่าวจะเป็นไม้ไผ่นะครับผมนี่ ความยาวไม้ไผ่นะครับผม48เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็เชือกนะครับเชือกไนล่อนเล็กนะครับโอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเราเตรียมก้านมะพร้าวมา2ก้านนะครับความยาวของก้านมะพร้าวนะครับผม43เซนติเมตรนะครับผมก้านละ43เซนติเมตรจากนั้นเราเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ นี่เราจะทาบกันแบบนี้นะครับผมด้านสีเหลืองหันไปทางสีเหลืองนะครับผมนี่แบบนี้นะครับความยาวตรงนี้เราจะเอาแค่7เซนติเมตรนะครับผมความยาวนะเอามาทาบกัน7เซนติเมตรแบบนี้นะครับผมให้เราวัดทุกรอบนะครับ ว่าวของเราจะได้ออกมาเท่าแล้วก็สมดุลดีนะครับ จากนั้นเราก็เชือกไนล่อนนะครับผมมัดแบบนี้เลยนะครับให้เรามัด2ข้างนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่ให้เรามัดเข้าไป 4-5 ทบนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเคพอได้สัก 4-5 ทบแล้วเราก็เกี่ยวไว้นะครับปึ๊บแบบนี้ นะครับผม นี่ให้เรามัดแบบนี้ในลักษณะนี้เลยนะครับ วิธีวางก้านมะพร้าวเราก็วางเท่ากันนะครับผมแนวนอนก็คือวางแนวนอนแบบนี้นะครับผมด้านเดียวกันนะครับแบบนี้เลยจากนั้นเราก็มัดด้านซ้ายได้เลยครับผม โอเคครับผมพอเราเอามาต่อกันได้แล้วนะครับปีกว่าวเราก็จะยาวแบบนี้เลยครับผมอันนี้ปีกบนมันนะครับนี่ก็จะงอได้แบบนี้ครับผม ขั้นตอนต่อนะครับผมเราเอาหัวนะครับเราเอาหัวก้านมะพร้าวที่ใหญ่ๆนะครับผมมาต่อกันนะครับอย่าเอาส่วนปลายมาต่อนะครับผมมันจะอ่อนนะโอเคปีกบนได้แล้วนะครับผมเราก็มาทำปีกล่างต่อนะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับปีกบนปีกล่างและก็ท้ายนะครับ นี่ ในการต่อเราก็จะเอาห่าง7เซนติเมตรให้เท่ากันนะครับความยาวของก้านมะพร้าวแต่ละก้านนะครับความยาวของเขาก็43เซนติเมตรนะครับผมก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมถ้าเกิดว่าทำตัวใหญ่เราก็ต้องหาโครงว่าวที่มันยาวกว่านี้นะครับผมก้านมะพร้าวที่ยาวและแข็งกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับผมเล่นสบายๆนะครับผมขึ้นง่ายชิวๆนะครับขั้นตอนนี้ให้เรามัดเหมือนเดิมเลยนะครับผมส่วนปีกล่างนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ปีกล่างก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาทาบดูนะครับผมนี่ให้มันเท่ากันแบบนี้นะครับ ปีกมันก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับเวลาเราขึงปีกนะครับผมนี่ปีกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอยู่ในลักษณะนี้เลยโอเคปีกบนปีกล่างได้แล้วนะครับผมส่วนท้ายเราก็จะมัดเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลยครับผมวัดก่อนนะครับ7เซนติเมตรตรงนี้ โอเคครับผมตอนนี้เรามัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือปีกบนนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือปีกล่างนะครับผมส่วนอันนี้ท้ายมันนะครับผมครบเรียบร้อย3อันนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็มาเตรียมโครงว่าวนะครับผมโครงว่าวก็จะเป็นไม้ไผ่ตรงๆแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปีกบนนะครับผมมามัด ในลักษณะนี้นะครับผมนี่อันนี้ปีกบนนะครับผมแล้วก็ปีกล่างก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็ท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับช่วงความกว้างนะครับผมช่วงปีกบนกับท้ายก็จะเท่ากันนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะเอามีดนะครับผมมาบากนะครับมาบากส่วนปีกบนนะครับผมปีกบนปีกล่างแล้วก็ท้ายนะครับผมบากไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ปีกลงล็อกได้นะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยให้เราบากแบบนี้นะครับให้ขนาดมันเท่ากับก้านมะพร้าวของเรานะครับผมที่เราต่อไว้นะครับนี่แบบนี้ความห่างนะครับผมจากปีกบนถึงปีกล่างนะครับวัดไปเลยนะครับผม20เซนติเมตรนะครับนี่ นะครับผม20เซนติเมตรจากนั้นเราก็บากปีกล่างได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ปีกล่างยันท้ายนะครับผมเราก็จะวัดไป20เซนติเมตรเหมือนกันนะครับผมความกว้างปีกบนถึงปีกล่างกับปีกล่างถึงท้ายก็จะกว้างเท่ากันนะครับผม20เซนติเมตร นี่ครับผมให้เราบากในลักษณะนี้เลยนะครับปีกล่างนะครับจากนั้นเราก็วัดต่อเลยนะครับจากปีกล่างถึงท้ายนะครับ20เซนติเมตรเหมือนกันนะครับผม ปึ๊บ นี่ แล้วก็บากได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคครับผมพอเราบาก3จุดได้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มมัดได้เลยนะครับการวางปีกนะครับเราเอาสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองนะคว่ำลงล่างนะครับผมพลิกแบบนี้นะครับขั้นตอนบากนะครับผมถ้าเราบากได้พอดีกับก้านมะพร้าวของเรานะครับมันก็จะลงล็อกแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับผมปีกบนก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยววางให้ดูนะครับปีกล่างนะครับปีกล่างก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็ท้ายนะครับผมเราก็วางตามที่เราบากไว้เลยนะครับนี่ปีกล่างก็จะอยู่ในลักษณะนี้ให้เราทำการมัดได้เลยครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มมัดปีกบนกันก่อนเลยนะครับผมเอาเชือกไนล่อนเล็กมานะครับผมสอดเข้าด้านใต้แบบนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เรามัดตรงหัวเชือก1ทบนะครับมัดแบบนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นให้เราเอาหัวเชือกนะครับผมไปผูกกับเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ให้เราผูกแบบนี้เลย ปึ๊บสอดเข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมา ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผมมันก็จะกลายเป็นเงื่อนรูดนะครับผมมันรูดได้นะครับ จากนั้นเราก็มาเล็งปีกให้ตรงที่เราบากไว้นะครับผมแบบนี้นะครับเอาสีเหลืองลงล่างแบบนี้นะครับผม เล็งให้อยู่ตรงกลางนะครับจับไว้แล้วก็ลูดไปได้เลย ปึ๊บนี่มันก็จะรูดได้แบบนี้นะครับ โอเควิธีมัดนะครับผมเดี๋ยวก็จะ หมุนด้านซ้ายประมาณ 4-5 ทบด้านขวาประมาณ 4-5 ทบนะครับผม โอเคให้เราทำการหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายสัก 4-5 ทบนะครับผมดึงให้แน่นนะครับ ผมหมุนแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับพยายามมัดให้แน่นทุกขั้นตอนนะครับผมนี่โอเคพอมัดด้านซ้ายได้แล้วนะครับผมเราก็หมุนด้านขวาอีกประมาณ 4-5 ทบนะครับ นี่นะครับผมหมุน2ฝั่งเลยนะครับมัดปุ๊บมัดแล้วก็ดึงมัดแล้วก็ดึงนะครับผมเอาให้แน่นนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมให้เรามัดในลักษณะนี้เลยนะครับผมเอาให้ตรงนะครับมัดให้ตรงนะครับผมให้มันตั้งเหมือนตัวทีเลยนะครับผมในลักษณะนี้นะครับพอได้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็มัดได้เลยนะครับมัดให้มันอยู่นะครับผม นะครับมัดแบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่สไตล์เลยนะครับผมตรงนี้นะครับมัดล็อกนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดเชือกที่เหลือออกนะครับ โอเคครับผมปีกบนก็ได้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็มามัดปีกล่างก็เหมือนเดิมนะครับผมความสีเหลืองลงนะครับวิธีมัดก็มัดเหมือนกันเลยนะครับปีกบนปีกล่างและก็ท้ายนะครับผมโอเคทำการมัดได้เลยครับผมเอาให้ตรงกันแบบนี้นะครับผมให้ปีกตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันแบบนี้เราต้องปรับให้ตรงกันแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวสมดุลว่าวจะไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าปีกไม่ตรงกันท้ายไม่ตรงกันนะครับว่าวจะขึ้นไม่ดีนะให้มันตรงกันนะครับผม ปึ๊บนี่อันนี้ก็เป็นปีกล่างนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปีกล่างนะครับนี่ก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ส่วนปีกนะครับปีกก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นท้ายนะครับผมเราก็จะผูกเหมือนเดิมเลยนะครับผมการมัดก็มัดเหมือนเดิมเลยนี่ให้มันตรงกันแบบนี้นะครับเห็นไหมปีกบนปีกล่างท้ายเท่ากันหมดเลยให้มันตรงกันแบบนี้เท่ากันแบบนี้นะครับผม โอเคตรงท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอเคนี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมามัดปีกนะครับผมปีกทั้งสองข้างนะครับผมให้เรามัดนะครับทำการมัดปีกตรงนี้นะครับผม วิธีการมัดก็จะมัดเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับผมเอามาทาบกันแบบนี้นะครับแล้วก็เอาเงื่อนรูดนะครับผมทำเงื่อนรูดมาก่อนนะครับแล้วก็รูดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็หมุนด้านซ้าย 4-5 ทบด้านขวา 4-5 ทบเหมือนเดิมเลยนะครับผมวิธีการมัดนะครับ โอเคครับผมด้านนี้ได้แล้วนะครับผมเราก็ตัดออกนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับผมเราต้องใช้เชือกยาวๆนะครับผมอีกด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้เชือกยาวๆเดี๋ยวเราจะมัดเสร็จนะครับแล้วเราก็จะเอาเชือกนะครับผมขึงไปผูกกับด้านนู้นนะครับเราจะใช้เชือกยาวๆเลยนะครับอันนี้พอเรามัดเสร็จเราจะไม่ตัดออกนะครับนี่ พอเราผูกได้แล้วนะครับผมเราก็จะดึงนะครับแบบนี้นะครับผมให้เราดึงปีกขึ้นนะครับผมให้ปีกมันงอขึ้นนะครับผมเพื่อให้ว่าวเราขึ้นดีมากยิ่งขึ้นนะ นี่นะครับผมดึงปีกมานะครับนี่ขึ้นประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องเยอะมากนะครับผมขึ้นมานิดเดียวนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็หมุนนะครับหมุนผูกไว้ตรงกลางนะครับเล็งให้อยู่ตรงกลางนะครับผมเชือกต้องอยู่ตรงกลางระหว่างปีกบนกับปีกล่างนะครับผมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ผูกได้เลยนะครับผมตรงนี้ปึ๊บนี่ โอเคครับผมนี่ให้เราดึงขึ้นประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องเยอะเกินนะครับนี่ให้เราดึงขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมปีกขวาได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็มาดึงปีกซ้ายเท่ากันนะครับ ให้มันขึ้นเท่ากันนะครับผมปึ๊บ โอเคจากนั้นเราก็มาเล็งนะครับผมว่ามันเท่ากันหรือยังนะครับ ปึ๊บนี่ดูให้ตรงนะครับผมให้ขึ้นเท่ากันนะครับ ดูให้มันมั่นใจนะครับผมให้เท่ากันนะครับเดี๋ยวว่าวจะขึ้นไม่ดีนะถ้าไม่เท่ากันนะมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมเพราะว่ามันดึงปีกขึ้นไม่เท่ากันนะครับให้เท่ากันจากนั้นเราก็มัดได้เลยครับผม โอเคครับผมพอเราดึงปีกทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเท่ากันนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะมาตัดท้ายออกนะครับผมท้ายมันยาวเกินไปให้เราวัดตั้งแต่หัวก้านมะพร้าวนะครับผมวัดมา21เซนติเมตรนะครับ นี่21เซนติเมตรนะครับผมจากนั้นเราก็ตัดได้เลยนะครับนี่ท้ายจะสั้นกว่าปีกนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นท้ายนกนั่นเองนะครับผมเหมือนหางนกนะครับ นี่สองข้างเราก็จะวัดเท่ากันนะครับผม21เซนติเมตรนะครับ วัดให้เท่ากันนะครับผมท้ายจะได้เท่ากันนะครับนี่ตั้งแต่หัวก้านนะครับผม ปึ๊บ21เซนติเมตรแล้วก็ตัดออกได้เลยครับผมนี่ก็คือหางนกนั่นเองนะครับผม ปีกของเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตรงท้ายเราก็จะงอขึ้นประมาณนี้เลยครับผมนี่ นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราบากตรงหัวนะครับให้เราเอามีดบากตรงหัวในลักษณะนี้นะครับผมอันนี้พี่นนท์บากมาแล้วนะครับ บากให้มันเป็นร่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเชือกนะครับผมนี่เชือกยาวๆเลยนะครับอันนี้เอายาวๆเลยนะครับแล้วก็เอาตรงกลางเส้นนะครับเอาตรงกลางเส้นมาผูกนะครับผมเราจะผูกลงมาแล้วก็มาผูกตรงท้ายแบบนี้นะครับโอเค เราก็จะเอาตรงกลางเส้นเลยนะครับผม ตรงกลางเส้นนะครับสอดเข้าไปด้านใต้นะครับ โอเคสอดเข้าไปด้านใต้แบบนี้แล้วเราก็ผูกเงื่อนตายได้เลยนะครับโอเค2ทบนะให้เราผูกเงื่อนตาย2ทบเลยนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับสอดเข้าไปด้านใต้นะครับผมแล้วก็ผูกเข้าลงล็อกที่เราบากไว้พอดีนะครับมันก็จะได้แน่นมากยิ่งขึ้นดึงแบบนี้ ดึงให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผูกอีก1ทบนะครับผม เราก็จะผูกเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคจากนั้นเราก็ดึงทบแรกให้แน่นก่อนนะครับดึงทบแรกให้แน่นก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็มัดอีกทบนึงได้เลยดึงเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็ลากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคตรงหัวเราก็มัดได้แล้วจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึงนะครับผมขึงลงไปแบบนี้นะครับมัดสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ลงไปมัดตรงปีกล่างนะครับผมจากปีกล่างแล้วก็จะมัดตรงท้ายนะครับขึงเชือกไปแบบนี้เลยนะครับสองข้างเราก็จะมัดเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งสองข้างโอเคให้เราทำการมัดได้เลยนะครับ เราก็จะหมุนแบบนี้นะครับผมหมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็จะไปมัดตรงที่เชือกที่เรามัดไว้นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็มัดตรงปีกล่างนะครับผมความกว้างตรงนี้จะเท่ากันนะครับผมให้เราเล็งให้เท่ากันนะครับ โอเคจากนั้นเราก็มัดตรงนี้ต่อเลยนะครับ นี่นะครับผมให้เรามัดในลักษณะนี้ก่อนเลยนะครับผมนะทั้งสองข้างให้เหมือนกันก่อนนะครับให้เท่ากันนะครับผมความกว้างนะครับที่เชือกเรามัดนะครับนี่แบบนี้แล้วก็ลากลงมาปึ๊บนี่ ให้มันเท่ากันแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับโอเคทำการมัดได้เลย โอเคพอเรามัดด้านบนได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็มามัดตรงท้ายนะครับผม ให้เราดึงขึ้นนะครับนี่ในลักษณะนี้ก่อนเลยนะครับให้เราขึงให้เท่ากันนะครับผมงอท้ายขึ้นให้เท่ากันทั้งสองข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ โอเคพอเท่ากันแล้วให้เราทำการมัดสองข้างได้เลยครับผมตรงท้าย โอเคนี่พอเรามัดได้แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมด้านซ้ายด้านขวาต้องเท่ากันนะครับจากนั้นเราก็มาดึงเอวว่าวนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่ ดึงเอวว่าวก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับผม จากนั้นให้เราทำการมัดได้เลยนะครับให้เรามัดเงื่อนรูดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราดึงมาปุ๊บนี่ตรงนี้ก็จะเท่ากันนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ต้องเท่ากันนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ล็อกตรงนี้ก็ทำเหมือนปีกเลยนะครับผมตรงที่ดึงปีกขึ้นนะครับผมนี่ในลักษณะนี้ แล้วเราก็มามัดอีกด้านหนึ่งนะครับปุ๊บนี่ ให้สองข้างเท่ากันนะครับผม ให้เราทำการมัดได้เลย ปึ๊บนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับขึ้นโครงว่าวนกนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผมวิธีทำง่ายๆนะครับจากก้านมะพร้าวเลยโครงก็คือไม้ไผ่อันเดียวนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเท่ากันนะครับเอวว่าวนะครับผมปีกด้านบนก็จะเท่ากันนะครับผมให้เป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนติดกระดาษนะครับให้เราลงกาวก่อนเลยนะครับผมทาไปที่โครงว่าวนะครับทาไปยันตรงท้ายเลยนะครับผมทาไปชุ่มๆเลย จากนั้นให้เราทาที่ปีกด้วยนะครับผมเอากาวทาที่ปีกแบบนี้นะครับผมปีกบนปีกล่างแล้วก็ตรงท้ายนะครับเดี๋ยวเวลาเราวางกระดาษมันก็จะได้ติดด้านข้างไว้ด้วยนะครับจากนั้นเราก็นำกระดาษสีที่เราต้องการมาเลยพี่นนท์จะติดเป็นลายธงชาติไทยนะครับผมวางเข้าไปตรงกลางแบบนี้แล้วก็กดตรงโครงนะครับผมนี่มันก็จะได้ติดกับกระดาษแบบนี้เลยครับผม นั้นเราก็มาตัดกระดาษด้านข้างออกนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำเงินสีขาวนะครับผมแล้วก็สีแดงก็จะติดเป็นลายธงชาตินะครับตอนนี้ก็ให้เราตัดกระดาษออกนะครับผมตามที่เราเล็งไว้ตัดดีๆนะครับผมอย่าไปโดนเชือกปีกนะครับผมไม่งั้นหลุดนะ <laughs> นี่นะครับผมให้เราตัดตกแต่งออกในลักษณะนี้เลยตรงปีกก่อนนะครับจากนั้นเราเอามาวัดอีกข้างหนึ่งนะครับตัดให้มันเท่ากันนะครับผม โอเคครับผมจากนั้นเราก็มาตกแต่งตรงท้ายเหมือนกันเลยนะครับตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงินด้านข้างสองข้างก็จะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็สีแดงนะครับผมทั้งสองข้างโอเคครับผมเราก็ตัดตกแต่งกระดาษได้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ขั้นตอนติดนะครับขั้นตอนติดนี่ปีกนะครับผมให้เราตัดออกมานะครับกระดาษเหลือออกมา1เซนติเมตรนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ ให้เราตัดเหลือมาเลยนะครับผมด้านข้างเราก็เฉียงเข้าไปแบบนี้นะครับตรงโค้งนะครับจากนั้นเราก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตามรูปแบบว่าวเลยนะครับ นี่ตัดลงไปแบบนี้นะครับความกว้าง1เซนติเมตรนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไว้ทากาวแล้วก็ติดนะครับนี่นะครับผมวิธีติดกระดาษว่าวนะครับคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับผมพี่นนท์ติดแบบนี้เลยครับผม ใครที่ทำว่าวเคยทำว่าวแล้วก็ใครติดแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับพี่นนท์ก็จะติดแบบนี้นะครับผมทากาวแล้วก็พับติดแบบนี้นะครับผมนี่แบบบางคนก็ติดไม่เหมือนกันนะครับผมติดจากด้านหน้าพับไปด้านหลังแต่อันนี้พี่นนท์พับจากด้านหลังติดมาด้านหน้านะครับผมแบบนี้เลยนี่นะครับผมแล้วก็เอากาวนะครับมาติดกระดาษที่ส่วนเกินที่เราตัดไว้นะครับผมจากนั้นเราก็พับติดแบบนี้เลยนะครับนี่วิธีการติดนะครับผมก็จะติดแบบนี้ทั้งตัวเลยนะครับผมทั้งตัวว่าวนกเลยนะครับทาเข้าไปพอประมาณนะครับผมอย่าเยอะเกินไปหรืออย่าน้อยเกินไปนะครับผมเดี๋ยวมันจะติดไม่ดีนะโอเคจากนั้นเราก็พับติดได้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยครับ นี่นะครับผมตรงปีกบนได้แล้วนะครับปีกล่างก็ทำการติดได้เลยครับตรงท้ายวิธีการติดก็ติดเหมือนกันเลยครับผมติดได้ครบหมดแล้วจากนั้นเราเอากระดาษนะครับผมทากาวนะครับแล้วก็มาติดตรงโครงว่าวนะครับผมตามโครงว่าวไปเลยนะครับแบบนี้นะครับผมติดลงมานะครับเพื่อปิดโครงว่าวนั่นเองนะครับ ให้กระดาษด้านข้างมันยึดติดตัวกันนะครับผมเวลามันโดนลมนะครับมันจะได้ไม่หลุดนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ติดตรงนี้นะครับเวลาโดนลมมันอาจจะหลุดได้นะครับผมก็คือป้องกันไว้นะครับติดตรงกลางนะครับผมตามโครงแบบนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ตัดด้านบนแล้วก็พับติดเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอเคนี่ พอเราติดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับผมตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงินด้านข้างจะเป็นสีขาวสีแดงนะครับผมลายธงชาติไทยนะครับตรงท้ายก็เหมือนกันเลยนะครับผมขาวแดงเหมือนกันนะครับโอเคเราทำการติดได้เลยครับผม นี่พอเราติดเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมลายธงชาติไทยครับผม ที่การติดก็ติดเหมือนกันเลยโอเคจากนั้นมาดูวิธีทำบรรชงนะครับผมบรรชงนะครับผมให้เราเจาะเข้าไปแบบนี้นะครับ เจาะด้านซ้ายแล้วก็เจาะด้านขวานะครับเราก็เอาก้านมะพร้าวแหลมๆนี่แหละเจาะเข้าไปนะครับผมแบบนี้จากนั้นก็เจาะตรงปีกท้ายนะครับผมด้านขวาด้านในนะครับผมแล้วก็ตรงเอวนะครับด้านเอวด้านซ้ายนอกนะครับเจาะเข้าไปแบบนี้เลย วิธีทำบรรชงของพี่นนท์คนก็ถามมาเยอะนะครับผมนี่เลยทำแบบนี้เลยครับผมที่พี่นนท์ทำนะครับ ความยาวนะครับผมความยาวประมาณนี้เลยพี่นนท์วางให้ดูแล้วจากนั้นเราเอาปลายเชือกนะครับสอดเข้าไปแล้วเราก็ผูกเงื่อนลูดนะครับผมตรงนี้เป็นเงื่อนลูดนะครับ ผูกก่อนทบหนึ่งนะครับผมโอเคจากนั้นก็เอาไปผูกอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเป็นเงื่อนลูดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ถึงหน้าที่เขาเล่นว่าวกันนะครับผมลมก็ไม่มีนะครับแล้วเดี๋ยวพี่นนท์จะไปวิ่งให้ดูนะครับผมว่าว่าวขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับผมแต่ว่าไม่ติดลมแน่นอนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงหน้าว่าวนะลมไม่มี นี่นะครับผมให้เราลูดไปแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายนะครับจากนั้นเราก็ปลายอีกด้านหนึ่ง ก็ไปผูกด้านขวาเหมือนกันเลยนะครับก็ทำง่ายๆนะครับผมว่าวนกจากก้านมะพร้าวทำไม่ยากนะครับผมขึ้นดีด้วยนะครับผมเล่นแบบชิวๆเลยไม่หนักเกินไปนะครับเด็กๆเล่นได้นะครับผมลูกๆหลานๆเล่นได้นะครับผมทำให้ลูกได้หลานเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงหน้าว่าวนะครับผมรอถึงหน้าว่าวนะครับผมอีกไม่กี่เดือนนะครับถึงหน้าว่าวก็ทำไปเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่นนท์จะวิ่งให้ดูนะครับโอเคตรงขั้นตอนนี้นะครับผมเราก็ทำเงื่อนลูดเหมือนกันนะครับเงื่อนดึงนะครับนี่แบบนี้ ให้มันตรงแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัว V นะครับ แล้วก็ดึงปุ๊บ นี่ให้มันตรงโครงแบบนี้นะครับผมเป็นตัว V ด้านบนนะครับปุ๊บแบบนี้แล้วก็เชือกตรงกลางก็ตรงแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับผมว่าให้ว่าวไปด้านซ้ายด้านขวานะครับผมด้านบนจากนั้นนะครับผมเราก็นำเชือกอีกเส้นหนึ่งมานะครับผมมาผูกด้านล่างที่เราเจาะไว้นะครับนี่ตรงนี้ก็ผูกเงื่อนลูดเหมือนกันเลยนะครับผมสอดเข้าไปแล้วก็สอดกลับมานะครับผมสอดเข้าไปแล้วก็สอดกลับมานะครับเงื่อนลูดนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับขั้นตอนนี้ โอเคได้แล้วจากนั้นนะครับผมเราก็นำปลายเชือกนะครับผมมาผูกกับอันข้างบนนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับสอดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะมัดเงื่อนลูดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค โอเคลูดปุ๊บนี่จากนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับวิธีการมัดให้เราดึงแบบนี้แล้วก็ม้วนมานะครับแล้วก็ดึงปุ๊บ นะครับการมัดแบบนี้มันสามารถปรับได้นะครับผมให้บรรชงไปหน้าหรือว่าลงล่างนะครับผมนี่มันสามารถปรับได้นะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมลงล่างได้ขึ้นบนได้นะครับลงล่างได้ขึ้นบนได้นะครับผมไว้ปรับนะครับไว้ปรับสมดุลว่าวนะครับบางทีว่าวมันเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นไม่ดีหรือยังไงเราก็ต้องมาปรับตรงบรรชงนะครับนี่ครับผมวิธีมัดบรรชงนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัวว่าวก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับผมนี่ เวลาว่าวขึ้นก็จะอยู่แบบนี้เลยครับผมสวยไหมครับทุกคนลายธงชาติไทยครับผมจากนั้นเราก็จะทำธนูอันเล็กๆนะครับผมใส่ตรงหัวว่าวให้ว่าวหนักหัวมันจะได้ขึ้นดีนะครับผมนี่พี่นนท์ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะทำเป็นไม้ไผ่ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกระสอบทรายนะครับผมเส้นกระสอบนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับขึงเป็นธนูนะครับเรามัดตรงหัวนะครับผมแบบนี้ให้ว่าวหนักหัวนะครับว่าวจะได้ขึ้นดีนะครับถ้าเกิดว่าว่าวไม่หนักหัวมันจะไม่ขึ้นนะครับผมมันจะขึ้นแล้วก็วนซ้ายวนขวานะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ไปแล้วครับผมเน่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีลมมันยังไม่ถึงหน้าว่าวนะครับผมใกล้ถึงหน้าว่าวแล้วนะครับก็ขึ้นได้ดีเลยนะครับผมถึงหน้าว่าวมีลมแล้วก็ทำไปเล่นกันได้เลยครับผม